สวัสดีครับนี่ก็ สวนน้องโอมครับผม อันนี้ก็เริ่ม จะทำเกษตรแบบผสมผสานครับ ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องเก่าๆมาทำเป็นแปลงผักนะครับ อันนี้เริ่มจะปลูกผักกาด ตอนนี้หญ้าเยอะกว่าผัก ยังไม่สมบูรณ์ดีเท่าไหร่ครับหญ้าเยอะกว่าผัก สำหรับต่อไปก็เริ่ม ทำแปลงผักบุ้ง อันนี้จะเป็นผักบุ้งแก้วที่เรากิน ตามท้องตลาดครับที่เราซื้อมากำละ5 บาท ผมก็เอาส่วนที่มันเหลือครับมาปักชำ เพราะว่าผักบุ้งเป็น ผักที่ขึ้นง่าย สำหรับ 5 แปลงที่ขึ้นไว้รอตรงนี้ก็ ว่าจะขึ้นผักต่างๆครับ ช่วงนี้จะเหมือนจะเข้าปลายฝน จะเข้าต้นหนาว รอเป็น เบบี้บรอกโคลีนี้ผมเริ่มเพาะชำไปแล้ว เริ่มทำปลูกแบบผสมผสานขึ้นมาเรื่อยๆครับผมสำหรับสวนที่นี่ก็มีแค่3 งานกว่า ฝั่งนู้นก็เป็นต้นอะโวคาโดเก่า ปลูกต้นบวบครับ ทีนี้ก็เริ่มเดินต่อท่อน้ำมา ให้น้ำ ตอนเช้าๆได้ครับ ธรรมดาแต่ก่อนน้ำจะไม่ถึงตรงนี้ เพราะผมต่อถึงตรงนู้นน้ำ ตรงนี้ผมก็จะปลูก แตงกวา ลูกเล็ก เริ่มขยายออกไปเรื่อยๆครับผม เริ่มปลูกแบบผสมผสาน ปลูกแบบ ต้นไม้อาศัยซึ่งกันและกันครับ อันนี้จะเป็นบ่อเก่า แต่ก่อนก็เอาไว้ตักน้ำ รดน้ำต้นไม้ แต่ก่อนจะไม่มีประปา ผมก็ใช้บ่อตรงนี้ อาศัยน้ำ คลองตรงนู้น ถ้าน้ำมา น้ำก็จะซึมมาตรงนี้ ผมก็ใช้น้ำตรงนี้ตัก ก็ทำไปเรื่อยๆครับ จะมีต้นพวกต้นอะโวคาโด ต้นมะยงชิด มะขาม ปลูกไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เราก็คิดอะไรได้ แล้วก็ปลูกผสมไปเรื่อยๆ ช่วงนี้หญ้าผมก็ตัดไปอาทิตย์ก่อน ฝนยังไม่ตก ยังไม่เป็นไรครับ สามารถตอนนี้ช่วงนี้สามารถ เอาหญ้าได้ เพราะว่าหญ้ายังไม่โดนฝน ถ้าโดนฝนเมื่อไหร่เอาไม่ทัน ฝั่งนี้ก็เป็นปลูกผักหวานครับ ไม่ใช่ผักหวาน ผักหวานอยู่ฝั่งโซนนู้น จะมีอยู่2ต้น อันนี้จะเป็นผักเชียงดา ต้นผักเชียงดา เป็นพริก พริกผมก็ เพาะเมล็ดไว้แล้ว ก็เป็น แปลงผัก ฝั่งโน้นก็ ปลูก ผักขะตอง ใบแมงลัก ผักชีฝรั่ง ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆครับปลูก เวลามาเรียกว่า ตอนเช้าๆหรือว่าตอนอยากจะมานอนบ้านสวนแล้วก็มานอนที่นี่ ชมบรรยากาศตอนกลางคืนครับ ใครชอบเป็นบรรยากาศบ้านสวนธรรมชาติ ผมแนะนำว่าทำ แต่ทำตอนนี้เลยครับผมทำที่ตอนมีแรง อันนี้ก็บรรยากาศบ้านสวน นี่เป็นบ้านสวนนะครับ เป็นห้องเดียว หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งระเบียง ต้นมะนาวพวกมะพร้าวปลูกไว้หมดครับมะละกอพวกนี้ ปลูกไว้แต่ว่าเราไม่สามารถระบายออกไปได้ แล้วก็เป็นพวก กินมะละกอสุกไป นะครับ ที่ใช้ได้ครับ ว่าปลูกไม่เยอะตอนนี้ช่วง รู้ว่าตลาดเขาต้องการอะไรในเชิงตลาด ถ้าเราปลูกแบบ ไม่คิดว่าตลาดเขาต้องการอะไรมันก็ผักมันก็ระบายออกมาได้ นะครับ